มา อันนี้ แกะ
เก็บ
ยีราฟ
เจับ
สิงโต
งู
ไก่
ไอ
แมว
แมว
วาฬ
ปาน
วัว
ปู
ฉลาม
ปะจำ
ฮิปโปโตมัส
จับปัด
นกฮูก
อูกู
ควาย
กวย
แรด
เจ็ด
เต่า
ถึง
หนู นกแก้ว
ลูกแก้ว
ช้าง
ทาง
จระเข้
เอา แก
งู
อู
ม้า
อา
หมีแพนด้า
เมกินจะ
เป็ด
เ
หมี
อ
แพะ
เป
หมู
หู
กระต่าย
กะใจ
ม้าลาย
ใจ
กวาง
วาง
กบ
กู
เสือ
เจ
ผึ้ง
เด
นกกระจอกเทศ
ตุออกเก
ลิง
เ
เก่งมาก